สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu All New D-Max ปี สิบสอง ถึงปี สิบเก้า นะครับ ติดตั้งจอ Android ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ยู ไอ ใหม่นะครับ หน้าตาแบบนี้ครับ มาพร้อมหน้ากากชิ้นนี้ครับทั้งชิ้นเลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ยู ไอ ตัวนี้สวยงามนะครับ สามารถเปลี่ยน ยู ไอ ได้นะครับ รุ่นนี้เป็น แรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะครับ TS สิบแปด นะครับ ใส่ซิม ห้าจี Wi-Fi ได้นะครับ ติดตั้งเพิ่งเสร็จนะครับ เราจะให้ชมนะครับว่าติดอะไรไปบ้างครับให้ดูฟังก์ชันกล้องถอยหลังก่อนนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับผมจะเป็นกล้องระบบ เอ เอช ดี นะครับ นี่ครับพื้นถนนชัดๆนะครับ กลางคืนก็จะชัดสว่างขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับผมเลนส์โซนี่นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยระบบบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับ เข้าที่แอป High Definition Recording นะครับ กดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้ารถนะครับ กล้องหลังรถนะครับ ได้หมดนะครับ กดสลับตรงด้านนี้นะครับ Playback ตรงนี้นะครับ สามารถเล่นภาพได้เลยนะครับ เวลาเรามีอุบัติเหตุหรือมีอะไรนะครับ ก็เล่นตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูภาพภาพที่บันทึก อันนี้ยังไม่ได้ปรับมุมกล้องนะครับ เป็นคอนโซลรถนะครับ นี่ ชัดขนาดนี้เลยนะครับ ชัดมากนะครับ ชัดมากนะครับ ช่างกำลังติดตั้งตัวนี้นะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ ก็เลยยังไม่มีภาพนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ เข้าตรงนี้ครับ ตั้งค่าตรงนี้ครับ สักครู่นะครับ มันต้องกดที่หน้าจอให้มันโดดฮะ เอาความยาวหนึ่งนาทีสามนาทีได้นะครับ เอาเสียงได้ format ทิ้งได้นะครับ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราไปไหนมา format ทิ้งได้เลยนะครับ Mirror ได้ flip ก็คือหมุนภาพกลับหัวได้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ตั้งค่าตรงนี้นะครับ นี่ เสียงได้อะไรได้นะครับ ปิดไมค์ปิดเสียงได้ครับ บันทึกได้นะครับ พร้อมเราให้ memory ลูกค้าด้วยนะครับสามสิบสองกิกนะครับ speed สูงนะครับ ตัวนี้ก็ออกก็ตรงนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ อ่ะกลับหน้าเมนูให้ดูนะครับ เข้าที่ใบสมัครนะครับ นี่ครับแอปที่เราลงให้นะครับ มี YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ Netflix Disney Hotstar เล่นได้นะครับ แนะนำ Disney Hotstar นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ ไปสมัครเอาได้เลยนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ ผมก็ใช้อยู่ครับอันนี้เล่นดีครับ หนังมาเวลเยอะนะครับ นี่ครับ หนังเยอะเลยครับ Wakanda Forever นะครับ หนังกำลังเข้าเลย อวตารนะครับ อวตารตัวเก่านะครับ ตัวใหม่ยังไม่ออกนะครับ นี่ครับ ซีรีส์โลกิมาเวลมีทุกอย่างนะครับ แนะนำลูกค้าเลยนะครับ ดูได้นะครับ Netflix ก็ดูได้ครับ Netflix ถ้าขึ้นมาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยครับ เขาจะถามว่าให้เราอัปเดตแอปไหม cancel นะครับ แล้วลูกค้าก็มา sign in เข้าระบบได้เลยนะครับ ใส่อีเมลได้เลยนะครับ เล่นได้ครับ แอปตัวต่อมานะครับ เป็น YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ เล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงชื่อนะครับ YouTube Van นะครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นแรมสี่นะครับ มีอู้มากมายครับ YouTube สบายครับ ขับรถรถติดๆก็สบายครับ เปลี่ยนภาษาได้นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูภาพความคมชัดนะครับ นี่เลื่อนภาพได้ครับ เร็วนะครับรุ่นนี้ ลูกค้ายังไม่ได้อัปเดต Google Map นะครับ เล่นได้ครับ ให้ชมภาพครับ เป็นพอดีกรอบนะครับ พอดีนะครับ มันไม่ได้ล้นนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นขอบสีดำมันก็เลยดูนูนนะครับ จริงๆหน้ารถตอนนี้พอดีนะครับ ใช้งานที่ control พวงมาลัยก็ได้ปกตินะครับ เลื่อนเพลงปรับเสียงได้ครับ ของเดิมรถยังอยู่ครบนะครับ เราใช้เวลาติดตั้งประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ภาพสวยคมชัดนะครับ สนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รุ่นราคาเบาๆเราก็มีนะครับ พร้อมหน้ากากพร้อมติดเลยนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รุ่นถูกที่สุดของเรานะครับ รุ่นดีๆของเราก็มีนะครับ ลองมาเลือกดูครับ มีทุกรุ่นครับ นี่ครับ อี คิว เลยโอ้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ